อ๋อไม่ครับ คือตอนเนี้ยมันทุกๆเดือน October เนี่ย นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งอ่ะมันจะเป็นเรื่อง budget อเมริกาไม่เหมือนกับประเทศอื่นนะเพราะงบประมาณจะต้องคุยกันไอ้นี่มันไม่มีพอมาถึงวันที่หนึ่งปั๊บเนี่ยนะครับงบประมาณเนี่ยอยู่ดีๆนะครับเอ่อไม่ผ่านอ่าตัวนั้นไม่ผ่าน
ครับ
shutdown ตอนนี้ shutdown สูงสุดในประวัติศาสตร์เพราะว่าตอนสมัยทรัมป์หนึ่งเนี่ย shutdown สามสิบห้าวันไอ้นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่ที่เราคุยกันเนี่ยวันที่สิบ สิบสองใช่ไหม สิบสองเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยนะ
สิบเอ็ด อืม
วันที่วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับก็เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับเอ่อสามสิบตุลาสามสิบเอ็ดวันกับอีกสิบเอ็ด สี่สิบสองวันแล้วก็ยังไม่จบแต่ว่าอาทิตย์หน้าจะจบแต่ใกล้จบที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าไอ้เรื่องการที่จะ ให้มันมีการคุยกันได้เนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้กำหนดไว้ให้ต้องหกสิบ หกสิบคะแนนเพราะวุฒิสมาชิก ต้องอะไรครับต้องได้หกสิบเสียงอ่ะซึ่งในขณะนี้ปรากฏว่าริพับลิกันเนี่ยนำอยู่ สองสาม เสียงแต่ต้องให้ดีโมแครตนะครับหกสิบเสียงเพราะฉะนั้นทรัมป์ถึงเคยบอกว่าเฮ้ยจะแก้ปัญหาเรื่อง shutdown ยังไงทรัมป์บอกยกเลิก filibuster สิ filibuster เป็นศัพท์ทางด้านของกฎหมายเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นกฎหมายทางด้านรัฐธรรมนูญหมายความว่ามีการถ่วงด้วยการทำให้มันช้าให้มันช้าเพื่ออะไรครับกฎหมายออกมาไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทำให้มันช้ากันเลยมันต้องได้หกสิบเสียงอ่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีการปรับในอนาคตให้มันเท่าไหร่ครับห้าสิบบวกหนึ่ง ห้าสิบเอ็ดในกรณีนี้ก็จะแก้ปัญหานี่คือสิ่งที่ทรัมป์กำลังบอกอยู่แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ทั้งสองฝ่ายดีโมแครตกับทางด้านนี้ต่างฝ่ายต่างต้องยอมรับว่าต้องหาทางลงแล้วด้านหนึ่งดีโมแครตต้องยอมอ่อนลงไปบ้างแล้วเพราะทุกครั้งที่มีการ shutdown นะสังเกตดูนะฮะฝ่ายรัฐบาลมักจะชนะตอนที่ดีโมแครตเป็นรัฐบาลทางด้านทรัมป์แพ้นะครับเขานี่ก็เช่นเดียวกันเพียงแต่ครั้งนี้นะครับมันก็มีประเด็นอันหนึ่งก็คือว่าทรัมป์เองก็รู้สึกว่าหนึ่งการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยคะแนนเสียงเขาแพ้นะครับไม่ว่านิวเจอร์ซีย์นะครับไม่ว่าที่แคลิฟอร์เนียและที่นิวยอร์กเวอร์จิเนีย ต่างๆเหล่านี้เขาก็รู้สึกว่าส่วนหนึ่งไม่พอใจแต่ดูจากคะแนนเสียงส่วนหนึ่งก็ไม่พอใจดีโมแครตเพราะอะไรครับเพราะเป็นแบบนี้คุณลองคิดดูคนนะฮะตกงานนะครับตกงานแต่ว่าตกงานชั่วคราว หนึ่งจุดห้า ล้านคนน่ะแล้วก็อะไรครับไอ้เรื่องของไอ้ตัวสแตมเอ่อก็ถูกสแตมอาหารก็ถูกลดแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งเขาวิเคราะห์ว่าตัวเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยไตรมาสที่สี่เนี่ยติดลบประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินเฟ้อขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับและเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีผลกระทบแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดตกลงกันได้เหมือนที่ผ่านมา เศรษฐกิจในไตรมาสแรกของอเมริกาจะพุ่งเลย นะในเขาอาจคาดว่าในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเศรษฐกิจของอเมริกาซึ่งเคยคาดว่าจะขยายตัวสามอาจจะเหลือหนึ่งแต่ไตรมาสแรกของปีหน้าเนี่ยอาจจะกลับมาที่สามเพราะว่าอะไรครับพอหลังจากนั้นปั๊บมันก็เกิดเอ่อเรียกว่าอะไรครับทุกคนก็มีเงินกลับมาใหม่แต่ต้องระวังนิดหนึ่งก็คือว่าทรัมป์ยังมีการบอกเลยไอ้พวก furlough furlough คือ ลดงานชั่วคราวอาจจะถาวรได้ อันนี้ก็กำลังเล่นงานซึ่งได้ผลบีบ เพราะถ้าดูจากนี้ปั๊บทั้งสองฝ่ายรู้เลยครับ ว่าถ้าหากเล่นไปทั้งสองฝ่ายคะแนนเสียงถูกกระทบทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับเพียงแต่เดโมแครตรู้สึกว่าแม้ว่าจะชนะในเวอร์จิเนียอะไรต่างๆแต่ว่า midterm คราวหน้าจะต้องคำนึงถึงก็ประชาชนชักมีความรู้สึกคุณก็มีส่วนในรับผิดชอบด้วย เพราะอันนี้ก็เลยชักจะยอมทางด้านทรัมป์เพราะโอกาสที่จะตกลงกันได้เนี่ยมันสูงขึ้น อันนี้ก็คิดว่ามันแต่สูงขึ้นก็ขณะนี้ก็สี่สิบกว่าวันแล้วครับสูงสุดในประวัติศาสตร์ครับ
ทางฝั่งของอเมริกาเองนะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจเขาดีจริงหรือเปล่าครับอาจารย์ อาจจะเพราะว่าอาจจะไม่เห็นตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงที่
เออ
government shutdown
เอาละดีมากเลยที่มันไม่เห็นเพราะอะไรเพราะ shutdown เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจไม่โผล่นึกออกไหมครับเพราะว่าทรัมป์เนี่ยไปทำอีกเรื่องหนึ่งก็คือไปเล่นงานเขาเรียกว่าสถาบันสถิติ labor ไปเล่นงานขึ้นมา แล้วก็พอเกิด shutdown เนี่ยปรากฏว่าอะไรครับตัวธนาคารกลางต้องไปลดดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกลดดอกเบี้ยแบบตาบอด คือไม่รู้ตัวเลขยังไง เพราะฉะนั้นทางด้านของทางด้านผู้ว่าแบงก์ชาติบอกว่าเนี่ยในอนาคตเนี่ยถ้าถ้ายัง shutdown นี้ต่อ เขาจะไม่ลดดอกเบี้ยนะ เพราะอะไรครับมันอยู่ในความมืดอ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้จำนวนคนว่างงานเนี่ยนะครับมันก็สูงขึ้นอ่ะเอาจากไอ้เรื่องของไอ้ furlough นี่ก็จำนวนเป็นล้านแล้วนะครับแต่ว่าในในในโดยภาพรวมนะก็คือเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยถ้าไม่เอาเรื่อง shutdown มานะครับยังขยายตัวได้สองเปอร์เซ็นต์กว่านะครับแต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบ เพราะว่าขณะนี้ก็มันจะมีประเด็นปัญหาเรื่องของศาลสูงนะครับเพียงแต่อยากจะเรียนอย่างนี้ ว่าศาลสูงนั้นชักความไม่แน่นอนสูงขึ้นแล้วเพราะพอมีการตั้งคำถาม แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือนะถ้าเกิดมีการพลิกล็อกก็คือเขาไม่เห็นด้วยกับทรัมป์ร้ายแรงที่สุดทรัมป์เขาบอกเขามีทางแก้ แก้ยังไงครับ เขาก็ออกกฎหมายนะครับทั้งหมดสามฉบับ กฎหมายเอ่อเอ่อสามฉบับคืออย่างนี้ กฎหมายที่กำลังมีปัญหาอยู่ คือกฎหมายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขาเรียกว่านะครับเอ่อ International เอ่อ Economic Emergency Power Act ปรากฏว่าทรัมป์ถูกศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์โจมตีว่าใช้อำนาจเกินขอบเขต ตอนนี้อยู่ที่ศาลสูงศาลสูงทำท่าจะมีความรู้สึกซักถามว่าเอ๊ะคุณกำลังใช้เกินขอบเขต เพราะฉะนั้นแต่ยังไม่ต้องกลัวครับ กฎหมายฉบับนี้มีผลกระทบต่อเรื่องของ reciprocal reciprocal คือวันที่สองที่ Liberation Day ที่ ห้าหกสิบ ประเทศมาเจรจากับเขาจะลดของเราโดน สิบเก้ามาเลเซียอันนี้พวกนี้ แต่ไอ้ตัวอื่น เช่นเรื่องของภาษีเหล็ก ภาษีอลูมิเนียม อันนี้ไม่ถูกกระทบ เพราะอันนี้เขาใช้กฎหมายอีกตัวหนึ่ง กฎหมายฉบับนี้ก็คือตัว หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง Trade Act Expansion Act ซึ่งบอกว่าถ้าประเทศอเมริกานะครับแต่ต้องให้ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์ มีการระบุว่าเกิดมีปัญหาเกี่ยวข้องความมั่นคง ประธานาธิบดีสามารถขึ้นภาษีได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเก็บภาษีเรื่อง copper เรื่องเหล็ก เรื่องของอลูมิเนียมนะครับพวกนี้ไม่ถูกกระทบ แต่ทรัมป์เขาบอกเลยไอ้ตัวที่เป็นสอง วันที่สอง April ที่ reciprocal ถ้าตัวนี้ถูกยกเลิก เขาจะใช้กฎหมายฉบับนี้มามามาช่วยเพิ่มสองเขาจะใช้กฎหมายอีกฉบับหนึ่ง ฉบับนี้จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ Trade Act มีทั้งหมด สาม section section หนึ่ง สามศูนย์หนึ่งนะเขาเคยใช้แล้ว เป็นลักษณะที่จะมาใช้แทนก็คือมีการเก็บภาษี โดยอ้างว่าประเทศอื่นนะมีการอะไรครับดำเนินมาตรการเรียกว่าอะไรครับ ไม่เป็นธรรมกับเขานะครับ ก็คือขายสินค้าต่ำกว่าทุนหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ เขาก็จะออกตัวนี้เก็บภาษีนะครับ กับตัวที่ สอง ก็คือ section เอ่อหนึ่งหนึ่งสอง section หนึ่งหนึ่งสอง นั้นกำหนดว่าทรัมป์สามารถเล่นงานได้ ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องการขาดดุล บัญชีเดินสะพัดขาดดุล อันนั้นทางด้านของทางด้าน balance of payment ในกรณีมีข้อมีมีข้อ แต่ต้องให้อะไรครับเขาเรียกว่า International Commission เนี่ยเป็นคนสรุปประเด็นต้องเสียเวลานะครับในกรณีของ สามศูนย์หนึ่ง นั้นเสียเวลาต้องให้ ผู้แทนการค้าสรุปซะก่อนต้องใช้เวลา กับอีกฉบับหนึ่งสองศูนย์หนึ่งอยู่ในอยู่ในหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ สองศูนย์หนึ่งนี่หมายความว่าถ้าอเมริกาถูกกระทบธุรกิจนะครับอุตสาหกรรมถูกกระทบ เสียหายทรัมป์สามารถขึ้นภาษีได้ แต่กฎหมายฉบับนี้อนุญาตให้เขาขึ้นภาษีไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์และกำหนดระยะเวลาไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน และสุดท้ายเขาอาจจะใช้กฎหมายที่ไม่เคยใช้มาก่อนยกเว้นตอนปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ก็คือกฎหมายที่ทำให้เกิดวิกฤตของโลกอ่ะที่มีการกีดกัน เขาเรียกว่านี้ว่า Tariff Act นะครับชื่อว่าอะไรครับ Smoot and Hawley Law เพราะฉะนั้นในกรณีเขาสามารถที่จะขึ้นมาได้ แต่ว่าตัวนี้มีการวิเคราะห์ว่ามันจะมีคนฟ้องในเรื่องกฎหมายตัวนี้อาจจะไม่ใช้ เพราะพูดง่ายๆยังไงก็ตาม ออกหัวออกก้อยทรัมป์มีเครื่องมือในการที่จะแก้ลำจนกระทั่งประธานาธิบดี ผู้นำของ ของอะไรครับอินเดียบอกเลย ยังไงก็คุยกับทรัมป์ไปก่อนเรื่อยๆนะอย่าเพิ่งไปกระโตกกระตากอะไร เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าตัวนี้เขาใช้ไม่ได้ เขายังมีเครื่องมือในการที่จะออกตามที่อาจารย์ได้บอกกฎหมายสามฉบับห้า section ครับที่จะมาทดแทนเพียงแต่ว่าจะเกิดปัญหา เพราะว่าบางฉบับต้องรอให้ผู้แทนการค้าสอบสวนก่อน บางฉบับต้องให้กระทรวงพาณิชย์สอบสวนก่อน ซึ่งมันต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นตรงนั้นน่ะทั่วโลกจะวุ่นไปหมดเลย เกิดความไม่แน่นอนนะครับในกรณีนี้เพราะหมอไม่แน่นอนบางประเทศอย่างสหภาพยุโรปอาจจะขอเจรจาใหม่ก็ได้ ซึ่งอาจจะมีปัญหาถ้าเกิดมีการล้มกระดานนะฮะโดยทางด้านของสภาสูง แต่เท่าที่ดูอยู่อย่าเพิ่งไปมองโลกในแง่ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับโอกาสที่ทรัมป์ชนะนะครับยังมีอยู่พอสมควรเลย เพียงแต่ถ้าเกิดออกมาพลิกล็อกทรัมป์ก็มีเครื่องมือเตรียมการในการต่อสู้ในเรื่องนี้อยู่แล้ว เพียงแต่การต่อสู้นั้นต้องยอมรับว่า ส่งผลกระทบความไม่แน่นอนต่อเศรษฐกิจโลก นักลงทุนก็ยังมีความรู้สึกว่ายังไม่จบลงสักที และยังมีเรื่องของอะไรครับต้องใช้เวลาในการกำหนดเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ตามมาในเรื่องของความไม่แน่นอนครับ
ตอนที่ผมเข้าตลาดมาครั้งแรกด้วยระยะเวลาสั้นๆไม่ถึงหนึ่งปีผมไม่รอด แล้วกำแพงนั้นพอมันเจอปุ๊บมันรู้สึกว่ามันถล่ม ความมั่นใจตัวเองที่มันเคยมีเยอะๆมันถล่มไป เกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่าตลาดหุ้นไทย ถ้าสำหรับมือใหม่เราต้องเข้าใจก่อนว่ากฎของเกมนี้มันมีอะไรบ้าง มันไม่ใช่แค่ว่าซื้อแล้วก็ขายนั่นคือแค่หนึ่งกระบวนการในการตัดสินใจ เมื่อเราเข้าใจเราก็จะเลือกเล่นเกมที่เราถนัด ไม่ใช่เล่นทุกเกม
หนังสือหุ้นไทย เป็นหนังสือเล่มแรกของพี่เบียร์วนนท์วรรณป้านที่เริ่มต้นจากชีวิตติดลบ สู่สุดยอดเทรดเดอร์ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย
ไอ้ประเด็นได้ทุกรูปแบบอีกประเด็นหนึ่งแต่ผมเสียหายมาทุกรูปแบบ ผมอยากให้เพื่อนเรียนรู้ในมุมมองของความผิดพลาดที่ผมเจอที่ผมเล่าให้ฟังที่ผมอธิบายลงไป สิ่งที่ผมชนะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่มันซับซ้อน ไม่ได้เป็นสิ่งที่รู้สึกยากเกินไปที่เราจะทำไม่ได้ สิ่งทุกอย่างที่บันทึกลงไปในนี้ คือความรู้ทุกอย่างที่ผมมีจริงๆ มันอยู่ในเล่มนี้หมดแล้ว
สั่งซื้อหนังสือหุ้นไทยได้แล้วตั้งแต่วันนี้ตามลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นคำบรรยายใต้คลิปทั้ง Facebook และ YouTube ของช่องถามอีก หนังสือที่ถ่ายทอดประสบการณ์จริงเพื่อให้เพื่อนๆนั้นอยู่รอดและชนะในตลาดหุ้นไทย
ผมคิดว่าเหมาะกับทุกคนที่กำลังจะเทรดหรือลงทุนในหุ้นไทย อย่างน้อยประสบการณ์ที่ผมเจอในหุ้นไทย มันจะช่วยทำให้บาดเจ็บน้อยลง เมื่อวันหนึ่งเราเริ่มมีความรู้ มันจะเปลี่ยนเป็นชนะตลาด คุณอาจจะชนะตลาดด้วยกระดาษแผ่นเดียวในหนึ่งบทก็ได้